สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าข้อความความรักจากเขาถึงคุณนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ คุณสามารถกดดูโฆษณานะคะ หรือคำว่าขอบคุณ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์ หรือใครอยากจะสมัครสมาชิกนะคะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท สมัครทาง YouTube นะคะ แล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทาง ไลน์นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าข้อความความรักวันนี้ที่เขาอยากฝากมาบอกคุณนะคะ มีอะไรบ้าง ข้อความแรกนะคะ รักนะแต่ไม่แสดงออก ฉันชอบที่เธอยิ้ม อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ เริ่มต้นนับหนึ่งด้วยกันนะ อย่าโกหกฉัน ขออีกหนึ่งใบแล้วกัน ฉันอยากจูบคุณนะคะ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาอ่านนะคะว่า ข้อความที่เขาบอกคุณมาทั้งหมดอะค่ะ มันแปลว่าอะไรนะคะ เขาอยาก เขาอยากจะบอกคุณว่า เขามีความรู้สึกให้คุณ แต่เขาเองไม่กล้าแสดงออก เขาชอบคุณที่สุดคือรอยยิ้มนะ คุณเป็นคนยิ้มสวย ยิ้มหล่อนะคะ ยิ้มมีเสน่ห์ ยิ้มแล้วดูดีนะคะ และเขาก็มีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่กับคุณไปนานๆ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไร ปัญหาอะไร ทะเลาะกันหรือไม่ทะเลาะกันก็ตาม เขาก็ยังอยากมีคุณ แต่ถ้าทะเลาะกันจริงๆนะคะ เขาก็อยากจะเริ่มต้นนับหนึ่งด้วยกันกับคุณ ไม่ว่ามันจะเอ่อมีปัญหากันกี่ครั้งนะคะ เขาก็ยังอยากไปต่ออยู่ หรือถ้าตอนนี้ค่ะ คุณกับเขายังไม่ได้มีความสัมพันธ์ ไม่ได้มีสถานะ เขาก็อยากจะเริ่มต้นนับหนึ่งกับคุณไปอีกสถานะหนึ่งนะคะ เลื่อนขั้นนะคะ จะเป็นคนคุย จะเป็นแฟน จะเป็นคนรักนะคะ บางคนเป็นแฟนก็อาจจะเป็นอยากเป็นคู่ชีวิตนะคะ ก็คือประมาณนั้น แต่สิ่งเดียวที่เขาไม่ชอบคืออย่าโกหก ไม่ว่าอะไรก็ตามพูดความจริง ความรู้สึกของคุณเป็นแบบไหน เอ่อ คุณต้องการอะไร คุณอยากให้เขาทำอะไร หรือมันมีอะไรที่ควรคุยกันก็คุยกันตรงๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาแบบอยากทำพิเศษพิเศษเลยนะ คือ คืออยากบอกคุณมากก็คืออยากจูบคุณ ไม่รู้ว่าเคย เอ่อ มี การจูบกันบ้างหรือยังนะคะ แต่ว่าเขาก็คิดถึงนะคะ เรื่องราวนั้นเพื่อมันเป็นการกระชับความสัมพันธ์อย่างหนึ่ง ที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกอะไรออกมาก็ได้นะคะ ซึ่งเขารู้แหละว่าการแสดงออกก็จะทำให้คุณยิ้มได้ แต่ว่าก็อาจจะมีโมเมนต์ของความเขินหรือความไม่กล้าอยู่ แต่ณตอนนี้ก็คือมีความกล้ามากขึ้นที่จะทำ แล้วก็อาจจะต้องเริ่มทำ เพราะว่าถ้าไม่เริ่มทำมันก็จะอยู่ที่เดิมแบบนี้เนาะ มันก็จะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปไหน ซึ่งเนี่ยคือมันสิ่งคือสิ่งหนึ่งที่มันเป็น เอ่อ สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ แล้วก็อยากจะบอกคุณมาก อยากให้คุณรู้นะคะ ส่งตรงมาเป็นข้อความนะคะ ประมาณนี้เลย ทีนี้เรามาดูธาตุหรือราศีกันนะคะ ราศีมีนค่ะ ราศีธนู ราศีเมษ ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ราศีสิงห์ค่ะ ประมาณนี้นะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทางช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็เฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย